เมื่อเรามาที่ท้องทุ่งนาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดู บ่อปลาที่เราเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ ว่า เป็นยังไงแล้วนะครับ จริงๆไม่ได้มา เกือบจะเดือนนึงแล้วนะครับ ที่ไม่ได้มาเลย วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ได้หยุดยาวออกมา ดูท้องทุ่งนา ดู ไก่ดูเป็ดดูปลา กันบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกมานาน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ดูกันนะครับ ส่วนหนึ่งผมได้ลองหว่าน อาหารลงใกล้ๆดูนะครับ มาดูว่าจะมองเห็น ตัวปลาได้หรือเปล่า จริงๆตัวมันยังไม่ใหญ่มากนะ อันนี้เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเองนะครับ จริงๆความรู้สึกตอนนี้นะ ก็คือ รู้สึกว่า เอ่อ ตอนนี้นะ ภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทำบ่อปลาเนี่ย เอาจริงๆไม่รู้เลยว่า มันจะไปถึงจุดไหนกันแน่ นะครับ คือปลาก็โอเคแหละ เลี้ยงไว้แล้วก็เยอะดี แต่ปัญหาตอนนี้ที่เจอก็คือ เรื่องเวลาอาจจะไม่มีใครที่ มีเวลามาดูแลตรงส่วนนี้ให้ นะครับ แล้วมัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ เหมือน การทำบ่อปลา มันเหมือนต้องเฝ้าอ่ะ คือไม่เฝ้าไม่ได้เลย ยิ่งยุคปัจจุบันนี้เนาะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย เหมือนตกเป็นเหยื่อ นะครับ เนี่ยยิ่งไม่มีคนเฝ้าด้วย คือพ่อผมบางทีก็ ไม่ได้ออกมาดูด้วย บ่อปลาก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย นานๆ ไม่ใช่นานๆหรอก อาจจะวันหนึ่ง มาให้อาหารทีอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มาเฝ้า จริงๆการทำบ่อปลามันต้องเฝ้าใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราก็ ไม่ค่อยได้มาเฝ้า ซึ่งแน่นอนว่ามันตกเป็นเป้าของ ผู้คนที่เขาอาจจะไม่หวังดี อะไรสักอย่างคิดว่าน่าจะต้องมีกล้องวงจรปิด อาจจะติดไว้ตรงนี้ มันมีเสาอยู่ตรงนี้ มีเสาอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ เอากล้องวงจรปิดมาติดตรงนี้ แล้วก็ส่องมาตรงนี้ อาจจะดู ส่องเป็นภาพรวมด้านนอก ว่ามีใครเข้ามาในละแวกนี้บ้าง อุ๊ย โห มันอารมณ์แบบของมันต้องมีอ่ะ มันไม่มีไม่ได้เลยอ่ะ มันไว้ใจใครไม่ได้เลยในยุคนี้ นะครับ มันต้องมีอย่างน้อยมันต้องมีกล้องวงจรปิดมาติด นะแต่ก็ยังว่าอาจจะต้อง รออีกสักหน่อยนึงให้มีเงินก่อน บอกว่ากว่าจะได้กล้องวงจรมาปลาคงจะไม่หมดหมดบ่อก่อนพอดีนะ เดี๋ยวจะพยายามจะพยายามหา กล้องวงจรปิดมาติดให้เร็วที่สุด นะครับเท่าที่จะเร็วได้ ก่อนที่ปลาจะหายไปเรื่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับก็ มาดูบ่อปลา ในรอบ เกือบเดือนนะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาเหมือนกันผมก็นานๆมาดูที นะครับก็วันนี้ก็ได้มาดูละ ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างจากรอบที่แล้วที่เรามาก็จะเห็นได้ว่าปลามัน ตัวเล็กๆเองเวลาหว่านอาหารไปก็แบบ ผิวน้ำแทบจะไม่กระเพื่อมนะครับตอนนี้ก็ น้ำเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้นละนะครับก็ถ้า นับรวมระยะเวลาที่เลี้ยงตอนนี้ก็น่าจะเกือบๆสามเดือนแล้วนะครับซึ่ง มันก็ยังตัวไม่ใหญ่มากนะเท่าที่เห็นคร่าวๆ ปลา ปลาดุกก็ยังดูตัวแบบ ตัวเล็กๆนะครับยังไม่ใหญ่มากน่าจะประมาณ น่าจะสองนิ้วได้ นะครับตัวยังไม่ยังไม่ใหญ่มาก คงต้อง รอดูต่อไป นะครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับบายครับผม